สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันใหม่กับ Team Tango วันนี้ผมอยากแนะนำผลิตภัณฑ์อีกอันหนึ่งของ Team Tango นั่นก็คือ Badger-H Chest Rig ของเรานะครับ เพื่อนๆครับถ้าเกิดชอบคอนเทนต์ของ Team Tango ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง Badger-H Chest Rig จริงๆแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะรู้จักชื่อว่า Badger เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ขายดีอันหนึ่งของ Team Tango นะครับผมนั่นก็คือ Badger Chest Rig Badger H กับ Badger ธรรมดาแตกต่างกันยังไงนะครับจริงๆแล้วแตกต่างกันน้อยมากเลยนะครับ Badger ธรรมดาข้างหลังมันจะเป็น X-Strap นะครับรูปจะขึ้นมาอย่างนี้ แต่ว่าบางคนเขาไม่ชอบ X-Strap เขารู้สึกว่า X-Strap มันใส่แล้วมันจะห้อยคอเรา แล้วถ้าเกิดเราใส่อุปกรณ์เยอะๆ ตรงนี้มันอาจจะมาบาดคอเรา หรือว่าวิธีที่มันค่อยข้างหลังอาจจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับทาง Team Tango เราก็เลยมีอีก option หนึ่ง นั่นก็คือ Badger H Badger H แตกต่างกันยังไงนะครับ การใช้งานทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ การใช้งานตรงนี้ตรงนี้นะครับเหมือนกันหมดเลยนะ แต่ว่า Badger H นะครับผมจะมีสายรัดนะครับผมที่เป็นทรงตัว H ไม่ใช่ตัว X แค่นี้เลยนะครับ นี่คือสิ่งที่แตกต่างกัน ถ้าเกิดดูจากข้างหลัง ข้อดีคืออะไรอย่างที่บอกนะครับ มันเป็นตัว H มันจะกว้างกว่านะครับ มันจะไม่ได้มารัดคอ ถ้าเกิดใครไม่ชอบแบบนั้น แล้วก็บางคนบอกว่ามันรับน้ำหนักได้ดีกว่าสำหรับผมแล้วเท่าๆกัน ผมใช้ X หรือว่าใช้ H ทั้งสองอันใช้ได้โอเคเลย การใส่ก็ง่ายเหมือนกันเลยนะครับดังนั้นอันนี้ก็คือ Badger H ถ้าเกิดใครอยากรู้ฟีเจอร์นะครับผมแนะนำนะที่ผมจะทิ้งลิงก์ของวิดีโอไว้ สามารถไปดูลิงก์ของวิดีโอ Badger ได้เลย ระบบอันนี้มันจะใช้งานด้วย insert ต่างๆนะครับ ตอนนี้เราจะมี insert สำหรับปืนสั้น แล้วก็ insert สำหรับ magazine 4 อัน จะบอกว่าอันที่มาเนี่ยมันจะมาพร้อมกับ insert 5.56 2 อัน แล้วก็ insert 7.62 1 อัน insert ของ 5.56 เนี่ย 1 อันมันจะใส่ได้3 magazine 5.56 นะครับ ถามว่าใส่ SMG ได้ไหม ได้นะครับผมใส่ปืนสั้นได้ไหม พอได้แต่มันจะไม่แน่นมากนะครับ แต่อย่างที่บอกไปนะครับฟีเจอร์การใช้งานก็ใกล้เคียงกัน เพราะว่ามันจะเป็นระบบ H นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่เพราะผมรู้สึกว่ามันเยอะไป แต่ว่าจะมี pouch ด้านข้างที่ติดกับตีนตุ๊กแกด้านหลัง แล้วก็จะร้อยกับ buckle พวกนี้นะครับผมเดี๋ยวรูปขึ้นไปข้างบน สามารถใส่ขวดน้ำหรือว่าใส่วิทยุอะไรเพิ่มขึ้นมาด้านข้างนะครับเขาเรียกว่า radio pouch นะครับผมณเวลานี้นะครับผม Badger H จะมีอยู่ทั้งหมด 3 สีนะครับผมจะมีสีดำสีเทาสี Multicam Black อีกด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบสีไหนที่เราไม่มีนะครับลองคอมเมนต์มาเผื่ออนาคตเราจะได้ทำสีนั้นด้วยนะครับถ้าใครสนใจราคาอยู่บนหน้าจอตรงนี้เลยโอเคทุกคนขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันคราวหน้ากับ Team Tango อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ We are the sheepdog. Peace.